โอเคก็สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับสั้นๆสำหรับผลหวยลาวพัฒนาเมื่อคืนนะครับ ที่ออกไปนะครับ เวลา สองทุ่มยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ทุกคนคงทราบผลหวยลาวพัฒนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือผลลาวพัฒนานะครับ แล้วก็โอเค อันนี้จะเป็นผล 4 ตัวนะครับ ผลรางวัลเมื่อคืนออกนะครับ 4 ตัวก็คือ 7433 นี่ครับผล 7433 3 ตัวออก 433 นะครับ 2 ตัว บนออก 33 นะครับ 2 ตัวล่างออก 74 นะครับ ก็ เลขที่ผมให้ไปนะครับ ก็จะเข้า แค่เลข วิ่งรูดนะครับ ก็คือเลข 3 นะครับ ฟันไปที่ 1 กับ 3 ก็ มาที่เลข 3 นะครับ โอเคนะครับ ก็อีกอันนึง ที่ผมให้ไปถ้าใครไม่ชอบเลข 10 ชุดที่ผมให้ในนี้นะครับ ก็ ถ้าใครเติมเป็น 33 ตรงนี้ครับ ก็ถือว่า โชคดีนะครับ โชคดีไปนะครับ เพราะว่า เลขมันออก 33 ที่เลข บนนะครับ แต่ก็ เลข 3 นะครับ น่าเสียดายมากเลย มันมากองอยู่ตรงหลัก 10 กับหลักหน่วยหมดเลย มันน่าจะเป็นลักษณะแบบ นี้นะครับ น่าจะมาลักษณะแบบนี้มากกว่านะ ครับ นะครับ ถ้ามาลักษณะนี้นะครับ 7334 ถือว่า ก็จะได้นะครับ ตัวเน้นทั้ง2ตัวบนล่างนะครับ แต่ทีนี้เลข 3 มันมากองอยู่ตรง หลัก 10 กับหลักหน่วยหมดเลย มันน่าจะกระจายมาตรงนี้บ้าง ตรงนี้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้เลขนะครับวิ่งรูดอยู่นะครับ ส่วนเลขเจาะนั้นก็ไม่เข้านะครับงวดนี้ก็งวดหน้าวันพุธมาว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ตัวเลขนั้นจะได้ตัวไหนนะครับ ก็ถือว่า เก็บสถิติไปในตัวด้วยนะครับ เพราะผมก็แหลกบอกแล้วว่า แนวทางวันจันทร์ผมไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับ ก็ มาเบิ้ลจนได้นะครับ33นะครับโอเคก็ มาดูวันพุธ แนวทางกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะได้เลขตัวไหนกี่ชุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องนะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้พลาดข้อมูลดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ